สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่กันในเกม HoN นะครับ ในโหมด normal นะฮะกับ Hero Predator นะทุกคน โอ้ มันสองแล้วว่ะ ลำบากกูละ ขอบล็อกอีจิแล้วกัน ไม่ไหว รอดปะวะ ได้อยู่ อธิบาย skill กันนิดนึงครับ skill หนึ่งของ Predator จะเป็นการกระโดดใส่เป้าหมาย slow แล้วก็ทำให้เป้าหมายไม่สามารถหนีได้นะ skill 2เวลาเรากดนะครับมันจะเป็นตัวหินนะเราจะได้ค่าเกราะเพิ่มขึ้นแล้วก็กัน
มาดัดตัดบน
skill เวทนะครับ skill 3เป็น passive ครับตีดูดเลือดแล้วก็สร้างความเสียหายตามค่าพลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมายนะ ส่วน ulti ก็เป็น passive นะครับเวลาเราโจมตีเป้าหมายครบ 4 ครั้งนะครับมันจะลดเกราะเป้าหมายเพิ่มความเร็วในการโจมตีเคลื่อนที่ให้กับเรานะครับเพื่อนก็จะได้เอฟเฟกต์ตรงนี้ด้วย ถ้ามีคาถาฟ้านะครับเวลาเราตี skill ulti มันจะทำให้ skill เราจำนวนการตีของเราน้อยลงนะครับจาก 4 ครั้งเป็น 3 ครั้ง แล้วก็ทำให้ skill 1ของเรา reset เวลาเราฆ่าเป้าหมายได้นะทุกคน โอเค ว่ามันสวนวิทเลกูตายปะเนี่ย กูเรากลัวจริงๆเลย
โหลดต้นนายเดินตัดบนได้ปะเว็บเนี้ย ตัดบนให้หน่อยตัดรุนบน
เออ มึงไม่วิ่งตัดรูนให้เพื่อนเหรอวะ มึงเล่นลมมิ่งอะ
ไอ้เหี้ยกูก็บวกของโกโยปาเมื่อกี้
เอ้ยเดี๋ยวตัดบนเองเดี๋ยวตัดบนเอง
เอ้า อีดอก
อู้ข้างล่างแม่ง
กลางไปล่างกลางไปล่างมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ด นี่ไม่ได้อัพสองเฉยๆนะ แม่งปั๊มมานารอแล้ว
เล่นได้ปะ
มันน่ากลัว ผมอย่าแบบ สวย
ก็งงว่ามันจะให้กูเอาทำไม <laughs>
ศัตรูหายไป ศัตรูหายไป
ไอ้เหี้ย
อ้าวติดสแมกดาวรอด
เกือบตาย
นิดนึงว่ะ
ปั๊มยาแดงหลบดีๆ
ได้แค่นี้แหละกูตาย
มันโกนม้าด้วยดิมึงไม่รอดแล้วเพื่อนโชคดี ถ้ามึงแอบอยู่ในป่ามึงอาจจะรอดก็ได้นะ
อืม ไม่รู้ว่าช่องไหนมันแอบได้เลย
ช่วงนี้ไง
อ๋อเหรอ
มันวอดล่างนะ
เงินช้าละเงินช้าละฟาร์มไม่ค่อยได้บ่อยเหมือนเมื่อกี้
หวอนเปล่า
รอยเฮียบอกดิ
เออ
พี่เดคลิปอยู่นี่พี่เด เอาเลยตาม มานาไม่พอว่ะ ตามละ
เออ
บอลในดิวิท มืดว่ะ
ตังค์ไม่มีเลยเพื่อนหาว่าฟ้ามา หาตังค์แป๊บ
ชีวิตแม่งมืดมนจริง
อืม
กลางหายกลางหายบนถอยได้ปะ กลางหาย
มึงเวล6
ๆรอหลังเลยมันน่าจะเอาผม
มาแล้วเต่าเดินเข้า
แต่มึงน่าจะ2ตัว
ผมวับมากลางเดี๋ยวตัดลุนไปช่วย
มันยังมีทุบไหมก็เลยไม่กล้าใส่สุด
มึงว่าไมดัสไปยังวะ
ลองดูปะอีกรอบ
มาดิไปรอแป๊บนึง
เอาเลยเหรอเพื่อน ไม่ทันแล้ว โอ้ย3ตัวเลย
สี่ละ เต่าไปล่างนะเต่าไป
เล่นได้ปะ ตีเลยตีเลยตี
มันได้กันนั่นแหละหมดแล้วหมดแล้ว
กูเกือบตาย
ฟอร์สเคนมีอะไรแล้วบ้างวะ กดมาร์อย่างเดียวอะ
อืม
ต้องเล่นหน้ากากเกมนี้
มีคีบ มันมาล่าง
เอาได้นะ
ที่สองตัวชิ้นเท่าฉัน
<laughs> ตันมันสองตัวไงเล่นยากหน่อย
แต่มันเดินลึกจัด
อือหือนิดหนึ่งว่ะ
เดี๋ยวรอให้
นิ่มขนาดนี้เนี่ยมันคนหรือขี้กันวะ
ตามเล่นเล่นเล่นเดี๋ยวแทงให้ เล่นเล่น
มึงก็ได้นี่ว่ะคนเดียว
เล่นดิ มาดิ
เจ๋งแจ๋ว
ขอเวฟนี้ได้ปะวะ
เอาไปดิ
เลแตกสามปะสามกองนะ
พอสเคนเล่นนะนี่วะ เล่นหน้ากากน่าจะออกเอลเดอร์มาฟาร์มแหละ
มีอันติอยู่
ทนได้นะ
มียิงฆ่าได้นะแพนด้า
เอาดิเอาดิ
มันระวังอะเด
วาร์ปแล้ววาร์ปแล้ว
ซื้อของแป๊บ แพนด้าบนนะ
มันได้ไปแล้ว
อยู่กลาง
ไอ้แพนด้าเต่ามาว่ะถอย
ว้าวบนได้นะ
ทิ้งผมเลยเพื่อนไปเลยไปเลย
เอาได้นะเอาได้มีอันติอ่ะแต่มันเยอะว่ะ
คุมรุนบนให้หน่อยดิรุนจริงขอ
เอาว่า
ฟอร์สเคนน่าจะหนีฟาร์มป่าละ
มาดิเดินเดินเดินตามมันเดินเดินนี่มา
เยอะอะ
You know me? Killing machine!
เพื่อน
I'm the real one solo. Double tap.
This was inevitable. The Legion Ninjas have destroyed a Hellborn tower.
ไม่ดีโดนแล้ว ไม่ทัน
นี่ก็ช็อตเมื่อกี้แพนด้ามันเล่นแล้วมันใส่ ulti ไปแล้วนะ แกหว่อนกูปะโอเค แกไปเถอะไม่เป็นไร เหลือแค่ stack creep ก็เสร็จละ mission กู แดมกูโดนละ
ทุย บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
ได้แต่552คืออะไรวะ
rune haste ไงเพื่อน
สามคอง
โอเค
ฮะ
rune haste ไงมันได้
ตายระเบิด
speed 152ไงไอ้500ไง
อ๋อ
เดินเลยไม่ต้องฟาร์มแล้วไอ้เหี้ย บนอ่ะ ปล่อยบีเดฟาร์มไป ไล่ฆ่าได้รัว
เดี๋ยวได้เดี๋ยวเดินไปเล่นด้วย
จะได้บิงแล้วขอบิง
รอรับกูแน่ๆเลย
เดี๋ยวไปเพื่อน ไม่ตายใช่ไหม
ไม่แน่ โอ้โห
มึงวิ่งตรงลูกศรยังไง
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูนึกว่ามันอยู่ปลายแบบว่ามันไม่ถึงแล้วอะ
โอ้ไม่รู้จัก ตบเลี้ยงลูก <laughs> เด็กๆไปน้อง
เมื่อกี้กูคิดว่ามันไม่ถึงแล้วนะแล้วแม่งไอ้เหี้ยเอ้ยดอกแรกมากูยกวกกลับไม่ทันละ
ใช่ไหม จะได้ออเดอร์แล้ว
ไม่เป็นไรเพื่อนมีกูแบกเกมนี้ชนะแน่นอน
สบายใจละ
เย้ <laughs> ไอ้เหี้ยแบกฝั่งมันอะเด็ไอ้เหี้ยโดนไปห้า
ไม่มีขวาน ลากลำบากจัด
ไม่เอาเนาะโอเค
ปิงมึงรับคลิปล่างให้กูหน่อยเดี๋ยว
ไป
กูได้ออเดอร์แล้วเดี๋ยวกูไปเล่นด้วยแล้วเนี่ย เพราะว่าฟาร์มสู้ฟอร์เคนไม่ได้ต้องบวก stack คลิปชุดสุดท้ายละเดี๋ยวไปเล่นด้วยละ
หายวะ
อ๋อเล่นไหนหรือจะตีคอง ตีคองก็ได้นะแป๊บนึง
เออ
สรุปตีคองใช่ไหมจะได้ไป
ตีคองเดียว
มันเอาคองแล้วทีมมันอะเอาหลอดไปดูได้ปะตัวปลอมอะ เอาคองเลย
ตีอยู่ปะ
ไม่ตีไม่ตี
บวกปะบวกปะ
เคลียร์นี้ก่อนดิ มาเคลียร์นี้ก่อนมาเคลียร์นี้ก่อน
ไม่มีวาร์ปล่างวะ
มีให้ไปเลยไหม
BKB กด BKB กด BKB ลั่น BKB ลั่น BKB มึงเดฟไว้
หาเล่นเลย
พอสเคนไม่มี BKB แล้วกดลั่นไปแล้ว น่าจะมีวอนนะแถวๆนี้ คลิปเข้ากลางวะ
มันดันคีปเรากูว่าดันคีปมันคืนอะเอาไงอะ
เอาว่า
กูวาร์ปมาพอดีเลย
โอ้โห ดูแพนด้าดิ
มันตัดคลิปไม่เป็นไรมึงก็ระวังแล้วกัน
กูก็ตัดคีปมันอะ
ถอยได้ปะนะ ไม่รอดแล้วเพื่อนลาก่อย
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
เรียบร้อย
โอ้ ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
ฮัลโหล
น่าจะมีหว่อนตรงนี้นะ รอช่วยหน่อย
This was inevitable. Their plan is destroyed.
บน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  ตรงนี้
ขอ
แพนด้าไม่มีอันติละกูไม่กลัวละ กูกลัวแค่แพนด้า กลัวนักรบมังกร เอาได้นะ for second GO ก็ได้
ยังไม่อยู่เลย
ว่าโดนอะ ตีป้อมบนไป แรมน่าจะหากระทาฟ้าอยู่ กูจะคอนตันละ กูกลัวแพนด้ามาทุบกูอะรอซ้อนหน่อยดิ รอซ้อนกูนะ แพนด้าน่าจะหา BKB ตรงนี้น่าจะมีวอน เซตวอนแล้วตีของปะ
ได้
เฮ้ยแพนด้า
ตีแล้วอ่ะ
เหี้ยเอ้ย
อุ้ยเฮียโอ้โห
น่าจะวอนตรงเนี้ย เดี๋ยวเล่นวินวอล์กดีกว่าวะ กูว่าละวอนจริงด้วย เอาเปล่า ไปไหนกันวะเนี่ยทีมเขา skill 3กูไม่ดูดเลือดของเฮ้ย
ถอยถอยพี่เดถอย
เริ่มมาแล้ว
อ้าวกูตีทีเดียวติดตันจบละ มันจบแล้วนะ